สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก่อนแอรี่จะออกไปวิ่งนะคะ แต่เดี๋ยวนะ <laughs> คือแบบว่าดูฟ้าฝนก่อนทุกคนมาครึ้มๆมาแต่ว่าไม่น่าจะตกนะ เดานะว่าไม่น่าจะตก แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเออแต่ว่าไหนๆก็มาถึง มาถึงจุดนี้แล้วทุกคนเออเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วอะก็ ขอแวะคุยกับเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงเนาะ มีแดดแล้วค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ที่แอรี่ออกมานะคะ ไม่มีแดดเลย ก็แอบครึ้มๆ ก็ยังลุ้นว่าจะได้ออกไปวิ่งหรือเปล่า ก็ก่อนจะไปวิ่งก็แวะคุยกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คุยเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ในวันที่เรามีอุปสรรคเยอะๆ หรือในวันที่เราเหนื่อยๆ ท้อๆ ล้าๆ แอรี่อยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีวิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น หรือเป้าหมายระยะยาว หรือจะเป็นเป้าหมายใหญ่ๆก็ได้นะคะ อย่างเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะอยากสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวตัวเองในประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะอยากซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรประมาณนี้ หรือแม้แต่กระทั่งเป้าหมายเล็กๆก็ได้นะคะเอ่ออย่างแอรี่เองเลยนะคะ เอาที่แบบใกล้ๆเลยเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกินหนักมากทุกคน แล้วก็กินพังมาก ก็เลยตั้งใจว่าสัปดาห์นี้จะตั้งใจลดแป้ง ลดน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทานพวกผักผลไม้อะไรให้เยอะๆนะคะ พูดถึงเรื่องน้ำตาลนะคะ แอรี่ทานแบบไอไอติมอะค่ะ ไอแมกนัมอะค่ะ คือทานเยอะมากทั้งมื้อเย็นมื้อค่ำ คือแบบว่าก็เลยตั้งใจพอตั้งใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็เลยเอาเป็นว่าหักดิบเลยค่ะทุกคน ก็ไม่ซื้อ ไม่มี ก็ไม่กิน ก็ทำได้นะคะ ก็ทานข้าวให้อิ่ม ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็ทานผลไม้ยัดๆเข้าไปค่ะทุกคน เออ มันก็ได้เนาะ มันเป็นเป้าหมายเล็กๆที่เราก็พยายามทำให้มันสำเร็จอะไรประมาณนี้ แล้วพอพูดถึงเป้าหมายระยะยาวนะคะ แอรี่ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนก็เข้าวัยหลักสี่แล้วเนาะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพ แอรี่เองอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็ หน้าเด็ก แล้วก็หุ่นเป๊ะอีก <laughs> ดูเหมือนเยอะนะทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองเนาะ แล้วก็ยังดีกับคนรอบๆข้างเรา แล้วก็ ดีกับคนที่เขารักเราด้วยเนาะเออเป้าหมายแบบนี้ถามว่าแอรี่เอ่อมีวิธีการจัดการกับมันยังไงนะคะกับเป้าหมายระยะยาวแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปต้นคลิปนะคะแอรี่ใช้วิธีการย่อยเป้าหมายใหญ่ๆอะค่ะให้มันเป็นเป้าหมายเล็กๆลงมานะคะเป็นเป้าหมายรายวันเลยได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะคะแอรี่ใช้วิธีการเขียน to do list นะคะคือเขียนไปเลยค่ะทุกคนว่าเราอยากทำอะไรในวันรุ่งขึ้นให้มันใกล้เคียงกับเป้าหมายใหญ่ของเรานะคะแอรี่อยากมีสุขภาพดีแอรี่ก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันจะต้องออกไปวิ่งให้ได้กี่กิโลเขียนไปเลยนะคะระบุวันระบุเวลาระบุจำนวนคือยิ่งเรามีลงรายละเอียดมากเท่าไหร่นะคะเป้าหมายเราก็จะมีความใกล้เคียงมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เนาะแอรี่ก็จะใช้แบบวิธีแบบนี้ค่ะก็คือเขียนไปเลยว่าวิ่งสามกิโลแล้วก็ตามด้วยแพลงค์อีกห้านาทีสิบนาทีเอาที่เราสะดวกเอาที่เราไหวนะคะอย่าเอาที่ยากเกินไปนะอย่างสามกิโลของแอรี่เนี่ยคือรู้ว่าตัวเองทำได้แน่นอนวิ่งไปตรงนั้นแล้วก็กลับอีกก็ได้แน่นอนค่ะสามกิโลไปโลครึ่งกลับอีกโลครึ่งก็ได้สามโลแน่นอนเนาะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะก็คือจัดการกับเป้าหมายใหญ่ๆนะคะก็คือโดยการย่อยให้เป็นเป้าหมายรายวันลงมานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่แอรี่อยากแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเผื่อมีใครอยากลองไปทำดูกันบ้างนะคะแอรี่ ได้วิธีนี้นะคะจากพอดแคสต์ของคุณนิ้วกลมนะคะชื่อตอนว่ายี่สิบวินาทีของการลงมือทำอะไรประมาณนี้นะคะให้เป้าหมายเราสำเร็จนะคะ ก็เป็นวิธีที่ก็ไม่ยากนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะก่อนในต้นคลิปนะคะแอรี่จะจัดแจงไม่พวกเสื้อผ้าค่ะเสื้อเอ่อกางเกง รองเท้าถุงเท้า หูฟังแม้แต่กระทั่งน้ำแอรี่ก็เตรียมไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยนะคะพอตอนเช้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นมันนะคะแล้วเราก็ทำมันได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องลังเลว่าเอ๊ะจะไปหยิบชุดไหมจะไปหยิบเสื้อจะไปหยิบกางเกงไม่ค่ะมันวางอยู่ตรงหน้าเราแล้วเราก็แค่เปลี่ยนมันแล้วเราก็ออกไปทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จและนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะที่เขาแนะนำไว้นะคะ ก็ถือว่าดีดีเลยทีเดียวอ้อเขายังบอกอีกนะคะว่าหรือไม่ก็ใส่นอนเลยค่ะทุกคนใส่ชุดวิ่งนะคะนอนตอนกลางคืนเลยพอตอนเช้านี่ก็แค่ใส่รองเท้าแล้วก็ออกไปวิ่งแต่ตัวแอรี่เองก็คงยังไม่ถึงจุดนั้นนะคะเอาเป็นแค่ว่าเตรียมมันไว้ตรงโต๊ะทำงานนี่แหละค่ะก็ก็ยังได้อยู่นะคะวิธีนี้เนาะและนี่ก็เป็นวิธีทั้งหมดนะคะที่แอรี่จัดการกับเป้าหมายระยะยาวนะคะโดยการที่ย่อยมันลงมาให้เป็นเป้าหมายรายวันซึ่งมันก็มันก็ใช้ได้ผลนะคะสำหรับตัวแอรี่เองแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีวิธีการจัดการเป้าหมายระยะยาวกันยังไงบ้างหรือจะเป็นเป้าหมายเล็กๆหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆอยากทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเขียนคอมเมนต์กันมาดูบ้างนะคะแอรี่อยากอ่านของเพื่อนๆบ้างเผื่อจะได้ลองไปปรับใช้หรือว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายอะไรที่แปลกๆบ้างที่ทำแล้วมันสำเร็จอย่างเงี้ยก็ลองแบ่งกันปันกันมาได้นะคะแอรี่ก็อยากเอาลองไปใช้ดูบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แอรี่ก็อยากจะมาส่งต่อกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมทั้ง remind ตัวเองด้วย ในวันที่เรามีเป้าหมายอยู่ในมือแล้วนะคะ เอ่อ สิ่งสำคัญของการที่เราจะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จหรือว่าเข้าใกล้เป้าหมายนั้นให้ได้มากที่สุด นั่นก็คือการที่เราไม่หยุดทำ เพราะว่าการหยุดทำมันหมายถึงว่าเราจะเริ่มเดินถอยห่าง ถอยห่าง ออกจากเป้าหมายนั้นไปทุกๆวันนะคะ แต่ถ้าเราไม่หยุดนะคะ นั่นหมายถึงว่า เราจะเดินเข้าใกล้ เข้าใกล้เป้าหมายมันไปทุกวันนะคะ เดินไปทีละก้าวก็ได้ค่ะ ทีละก้าว สองก้าว เอาที่เราไหวนะคะ แต่เพียงแค่ไม่หยุดทำมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกคน ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ เราจะออกไปวิ่งด้วยกันค่ะ ไปค่ะทุกคน วิ่งจบไปแล้วนะคะ เอ่อ สามกิโล ก็ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ ก็ไหวอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยท่าแพลงค์อีก แปด ท่านะคะ สองเซตท่าละ สามสิบ วินาที ไปค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ย เหนื่อย สิบเจ็ด สิบเก้า สิบ สิบสี่ สิบห้า ห้า ห้า สิบสี่ หก สิบเจ็ด สิบแปด ครบแล้วหนึ่งเซต หนึ่งเซต เซตที่สอง ไปค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวเหมือนกัน เซตที่สองไม่ไหว เหนื่อยมาก ถึงแม้วันนี้ภารกิจแอรี่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่แอรี่ก็ให้เป้าหมายของวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าวันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน พาตัวเองออกไปวิ่งในบรรยากาศที่สโลสเลแบบนี้นะ ฝนจะวิ่งไล่หลังมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หิวก็เริ่มหิวนะคะทุกคน แต่ก็ยังอดทนวิ่งไปเนาะ กลับมาก็ยังทำแพลงค์ต่ออีก ถึงแม้มันอาจจะไม่สำเร็จนะคะ แต่แอรี่ก็ถือว่ามันเป็นแค่จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่แอรี่ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำมาก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรแล้วนะคะ ก็พยายามชมตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆก็เช่นกันนะคะ อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองบ้าง อย่าลืมชมตัวเองบ้าง อย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ ในวันที่เราทำอะไรสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆของในวันวันนั้นนะคะ แต่อย่าลืมว่ามันจะพาเพื่อนๆไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ของเราได้นะคะ ในไม่เร็วไม่ช้าเราก็จะสำเร็จค่ะเนาะ ก็อย่าลืมแบ่งเวลาดูแลตัวเองบ้างนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ เราจะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็หน้าเด็กหุ่นเป๊ะไปด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย